หกสิบ วิกับหนูสปอร์ตไซโคนะครับก็วันนี้วันที่ผม น่าจะงานนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็มานั่งปล่อยอารมณ์ปล่อยความคิดอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยมีไอเดียอันหนึ่งที่คิดขึ้นมาครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราอย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่ใช่ฮะนะครับหนึ่งคือเมื่อเราเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่เนี่ยทุกคนครับเราก็จะเสียพลังงานในการคิด เสียเขาเรียกว่า มูลค่าหรือคุณค่าในการใช้ชีวิตนะครับซึ่งบางอย่างที่ไม่ใช่เนี่ยมันเพียงที่ว่าคนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ชอบหลักการเดียวกันครับ คือยังไงก็ตามแต่ท่านครับผมอยากให้ลองคิดนี่ครับอย่าไปเสียเวลากับมันครับเราปล่อยในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีค่าทำในสิ่งที่เราอยากทำเพราะจริงๆแล้วครับท่านวอได้ได้เทศไว้ครับว่าชีวิตเรามันสั้นนักนะครับดังนั้นผมในวันนี้ครับผมอยากชวนทุกคนครับ เอ่อเปลี่ยนวิธีการคิดครับอย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ครับหาเป้าหมายชีวิตมุ่งไปในสิ่งสิ่งนั้นแล้วเราก็ พยายามทำสิ่งนั้นให้ดีสุดครับชีวิตเรามันสั้นนะครับทำชีวิตให้มันสวยงามให้สุขกับมันครับการใช้ชีวิตครับอย่าเสียเวลากับมันเลยครับ